สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปยังศูนย์ศิลปะการละครสดใส พันธุมโกมล ชั้น หก อาคารมหาจักรีสิรินธร คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทอดพระเนตรการแสดงโขน คณะนายพิเชษฐ์รอบปฐมทัศน์ ซึ่งคณะกรรมการอักษรศาสตร์บัณฑิตจุฬารุ่น สี่สิบเอ็ด ร่วมกับงานกิจการนิสิตและภาควิชาศิลปะการละคร คณะอักษรศาสตร์จุฬา จัดการแสดงโขนการกุศลขึ้นในโอกาส ห้าสิบ ปี น้องใหม่อักษรศาสตร์จุฬารุ่น สี่สิบเอ็ด ตอนพระรามตามกวางลักสีดา และตอนยกรบ เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณค่าของวิชาอักษรศาสตร์ และเพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย บริจาคเข้ามูลนิธิมหาจักรีสิรินธร เพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬา และกองทุนอักษรศาสตร์จุฬา หนึ่งร้อย ปี ในกองทุนบรมราชกุมารี คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำหรับการแสดงโขนการกุศลตอนพระรามตามกวางลักสีดา เป็นตอนที่มารีดแปลงเป็นกวางทองไปหลอกล่อพระรามเมื่อพระรามตามไปรู้ว่าเป็นแผนของทศกัณฐ์จึงแผลงศรสังหารมารีด ซึ่งมารีดร้องเลียนเสียงพระราม เพื่อล่อให้พระลักษณ์ออกมาช่วย พระลักษณ์รู้ทันกลลวง แต่นางสีดาผลักไสให้ออกไปช่วยพระราม ทศกัณฐ์สบโอกาส แปลงเป็นฤาษีมาเกลี้ยกล่อม แต่นางสีดาไม่ยินยอม ทศกัณฐ์จึงเข้าลักนางสีดาเหาะกลับกรุงลงกา ทั้งนี้นายพิเชษฐ์กลั่นชื่น เป็นศิลปินไทยร่วมสมัย ผู้นำการเต้นแนวสมัยใหม่ ผสมผสานเข้ากับการแสดงโขนตามประเพณีนิยม โดยเป็นผู้ก่อตั้งคณะโขนนายพิเชษฐ์ ซึ่งการแสดงมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ทำให้ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ และได้รับเชิญไปแสดงในหลายประเทศทั่วโลก เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระประทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณทันตแพทย์สถิตสิริสิงห์รองประธานคณะกรรมการมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกทันตแพทยศาสตร์พร้อมด้วยคณะกรรมการแผนกทันตแพทยศาสตร์นำนางสาวกวินทิพย์ประสงค์ยืนยงผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกทันตแพทยศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในหลักสูตรทันตแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตณมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียโรงเรียนทันตแพทย์สหรัฐอเมริกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีบรรพชาอุปสมบทถวายพระกุศลเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประธานพระวโรกาสให้นายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดงานฉลองพระชนมายุแปดรอบนำคณะสาธุชนผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทเก้าสิบเจ็ดรูปในโครงการบรรพชาอุปสมบทเก้าสิบเจ็ดรูปถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเข้ารับการบรรพชาซึ่งทรงพระกรุณาเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบรรพชาครั้งนี้ จากนั้นมีพระบัญชาโปรดให้สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์ในพิธีอุปสมบทซึ่งจัดขึ้นในช่วงบ่ายณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจำนวนยี่สิบเจ็ดรูปและโปรดให้จัดพิธีอุปสมบทณวัดบุรณสิริมาตยารามและวัดพระยายังอีกเจ็ดสิบรูป หลังจากอุปสมบทแล้วจะศึกษาพระธรรมวินัยตามหลักสูตรระดับนวกภูมิณวัดพระยายังจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมสมทบโดยเสด็จพระกุศลเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระยายังได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยวัดพระยายังเลขที่บัญชี หก หก สอง สอง เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดยโสธร วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อให้บริการทางการศึกษาแก่นักเรียนที่ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงผู้ประสบภัยทางธรรมชาติอีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมความมั่นคงของประเทศเปิดการเรียนการสอนแบบสหศึกษาอยู่ประจำตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสิบแปด คนโดยมีหลักสูตรทวิศึกษาร่วมกับวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยียโสธรสองสาขาวิชาคือสาขาอุตสาหกรรมแปรรูปและสาขาการประมง โรงเรียนเน้นการพัฒนาทักษะผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมและมีจิตสาธารณะสามารถพึ่งตนเองได้ควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพที่ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริงสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอาทิ การส่งเสริมการเย็บผ้าด้วยจักรดิจิทัลลดภาระค่าใช้จ่ายในการปักชื่อบนเสื้อนักเรียนการทำน้ำยาล้างจานและการส่งเสริมงานศิลปะงานช่างสิบหมู่ช่างเขียนที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมไทยผ่านลายเส้นและเทคนิคการเขียนลวดลายสวยงามเพื่อสืบทอดมรดกศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนในพื้นที่จังหวัดชุมพร วันนี้ที่โรงแรม Love Mania Boutique Hotel อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายชลิตมานิตยกุลรองประธานฝ่ายวิเทศสัมพันธ์สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนภายใต้ยุทธศาสตร์การดำเนินงานของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน โดยมีเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์สาธารณสุขจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นครูผู้ฝึกสอนด้านสุขศึกษาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และผู้แทนชุมชนในพื้นที่ร่วมฝึกอบรมประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆอาทิ การบรรยายทางวิชาการและการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการใช้แอปพลิเคชันเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในโรงเรียนและชุมชน ที่ผ่านมาจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นจังหวัดกลุ่มเป้าหมายได้ดำเนินการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ตัวในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเป้าหมายสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในเขตพื้นที่อำเภอสวีจำนวน สิบเอ็ด ตำบล โดยผ่านการประเมินและรับรองท้องถิ่นปลอดโรคแล้ว หก ตำบล กิจกรรมครั้งนี้จึงมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้ดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ